เวลาขับขี่กันเนี่ยต้องระวังช่วงชิงไฟเคยได้ยินไหมเป็นช่วงที่สัญญาณเนี่ยมันเปลี่ยนจากไฟแดงเป็นไฟเขียวนะแล้วบางทีมาเจอกันตรงกลางแยกพอดีฝ่ายหนึ่งพอได้ไฟเขียวก็อยากจะรีบพุ่งไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่พอกำลังจะเปลี่ยนเป็นไฟแดงแล้วฉันบอกขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงพอสุดท้ายต่างคนต่างพุ่งก็เลยเกิดเหตุการณ์ลักษณะประมาณนี้ค่ะดูภาพวินาทีนี้พร้อมๆกันนะคะ
โอ้ย
ชนกันสนั่น
แรงมากเลยค่ะ
ชนเต็มๆคุณผู้ชมเพราะว่ากำลังจอดรอสัญญาณไฟแดงกันอยู่ค่ะบริเวณแยก
โอ้
แล้วอย่างที่จินนี่บอกมันเป็นช่วงชิงไฟไง
อืม
ฝั่งหนึ่งเขาก็ได้ไฟเขียวอีกฝั่งหนึ่งกำลังจะติดไฟแดง
ค่ะ
ไอ้คนที่ติดไฟแดงเนี่ยเขาก็ไม่อยากติดไฟแดงไง
อืม
เป็นช่วงที่สัญญาณกำลังเปลี่ยนพอดีส่วนคนที่ได้ไฟเขียวเขาก็ออกตัวเต็มที่เลย
เออ
แต่คนที่ติดไฟแดงขออีกนิดนึงพอพุ่งไปปุ๊บมันก็เลยชนกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจุดนี้เป็นบริเวณแยกท่าเกษตรเขตบางแคกรุงเทพเกิดขึ้นประมาณ1 ทุ่มค่ะเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา รถจักรยานยนต์ เป็นแนวหน้า
ค่ะ
พุ่งออกมาก่อน
อืม
เนี่ยค่ะแล้วชนกันแบบเนี้ยก็มีคนเจ็บนะคะโดยคลิปนี้ทางผู้ใช้ Facebook เขาได้นำมาโพสต์แล้วก็บอกว่าขี่รถจักรยานยนต์หูตาต้องไวนำมาลงไว้เป็นอุทาหรณ์เพื่อเตือนสติชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ ส่วนมากค่ะตำหนิรถจักรยานยนต์ที่ขี่ฝ่าสัญญาณไฟจนเกิดอุบัติเหตุต่างคนต่างรีบสุดท้ายทั้งบาดเจ็บทั้งเสียเวลานะคะขณะที่บางคนเขาบอกว่าออกตัวตอนสัญญาณไฟเขียวใช่ว่าจะปลอดภัยนะ
ใช่
ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าบางทีเวลาเราได้สัญญาณไฟเขียวปุ๊บ
อืม
เคยได้ยินไหมเขาจะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบออกตัว
ถูกต้อง
ให้รอสักนิดเพราะบางทีมันจะมีช่วงคนที่แบบชิงไฟอะแบบกำลังจะติดไฟแดงแล้วฉันขอฝ่ามาหน่อย
ยิ่งตอนกลางคืนนะถึงแม้ว่าจะไฟเขียวดิฉันต้องมองอีกด้านหนึ่งก่อนโอเคนะถนนโล่งจริงใช่ไหมฉันไปได้ใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้และเอาจริงๆคนที่เป็นเจ้าของคลิปอะที่ติดหมวกอะก็กำลังจะออกไปนะ
ค่ะ อ๋อถูกต้อง ค่ะ อืม
แต่พอเห็นอุบัติเหตุตรงหน้าก็เลยแบบอะชะงักไว้ก่อน
ค่ะ
เออ
โดยคนแถวนั้นเขาก็พูดเหมือนกันบอกว่าแยกเนี้ยเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ค่ะ
ชนกันประจำเลยนะคะต้องระวังค่ะยังไม่หมดแค่นั้นยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์มานำเสนอกันที่สมุทรปราการคุณผู้ชมเป็นบิ๊กไบค์คันหนึ่งค่ะชนคนข้ามถนนช่วงจุดกลับรถจุดนี้อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า BTS ช้างเอราวัณนะคะมีคนเจ็บไป3คนคนแรกก็คือคนข้ามถนนเนี่ยอาการสาหัสเลยหมดสติส่วนอีก2คนเป็นคนขี่แล้วก็คนซ้อนบิ๊กไบค์นะคะอยู่ในอาการมึนงงแล้วก็มีถลอกตามร่างกายด้วยส่วนรถกระบะที่จอดอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ถูกชนเสียหายไปอีก1คันค่ะ
พอได้ยินเสียงคล้ายๆกับเสียงแรงปะทะแล้วบิ๊กไบค์คันนี้ลอยมาเหมือนชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็ลอยมาพร้อมกับรถมอไซค์บิ๊กไบค์คันนี้เราไปชนกับรถกระบะที่เขากำลังเลี้ยวค่ะเห็นแค่นี้ค่ะ
อ๋อคือแบบลอยมาเลยใช่ไหมรถ
ใช่ลอยกระเจิงมาจากตรงโน้นเลยประมาณ10 เมตร10 กว่าเมตรน่าจะได้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ